ขณะที่การฉีดวัคซีนนะครับที่ประชุมวันนี้ก็มีความเห็นว่าจะให้ฉีดวัคซีนเป็นประจำปีเหมือนไข้หวัดใหญ่ดังนั้นยุทธศาสตร์การจัดการจะเหมือนโรคประจำถิ่น โดยในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้จะมีการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่พร้อมกับฉีดวัคซีนโควิดทั่วประเทศโดยจะเน้นในกลุ่มเสี่ยงก็คือบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มหกศูนย์แปดซึ่งการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนสองวัคซีนก็คือไข้หวัดใหญ่และก็โควิดเนี่ยก็จะป้องกันได้ทั้งสองโรคที่มีอาการคล้ายกันเพราะส่วนใหญ่ผู้ที่มีอาการคล้ายไข้หวัดเมื่อมาตรวจพบว่าร้อยละสิบห้าเป็นไข้หวัดใหญ่มีเพียงร้อยละสามที่เป็นโควิด นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการรณรงค์การฉีดวัคซีนทั้งสองอย่างควบคู่กันไปครับคุณผู้ชมครับ เพราะงั้นจากข้อมูลตรงนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพูดจากหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ดีท่านปลัดนะครับได้ ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมนะครับสถานการณ์โควิดหลังสงกรานต์ก็ดีหนึ่งเชื้อตัวใหม่ที่พบเนี่ย นะครับ ยังไม่พบว่ามีความรุนแรง นะครับยังไม่พบว่ามีความรุนแรงแม้จะติดเชื้อได้ง่ายหลบภูมิอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็ยังไม่รุนแรงแล้วเราก็มียาสำรองพร้อมหากมีผู้ป่วยนะครับและตอนนี้แนวทางก็คือการชวนไปฉีดวัคซีนนะครับเป็นวัคซีนประจำปีนะฮะ อันนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลโดยภาพรวมกับคุณผู้ชมนะครับจะได้ทราบจะได้ไม่ตื่นตระหนกกับตัวเลขข้อมูลเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีพูดฟังท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขพูดก็สบายใจได้ว่าสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงทั้งตัวเชื้อและก็การแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทุกอย่างมีรับมือได้ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันไม่ประมาทเท่านั้นเองรักษาผู้สูงอายุไว้นิดนึงเราไปเที่ยวมานะครับไปอยู่กับผู้คนมาหลีกเลี่ยงการอยู่กับผู้สูงอายุให้มีระยะห่างนะครับแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการถ้ามีอาการเจ็บคอมีไอมีน้ำมูกค่อยตรวจ เอ ที เค อย่างนี้นะครับก็จะปลอดภัยทั้งต่อตัวเราและต่อคนใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมครับ